เอาละครับ สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่นัดสุดท้ายของ โหมด World Cup ของเรานะ อาร์เจนตินาครับปะทะ อุรุกวัยครับ มาดูตารางดาวซันโวกันก่อนนะครับ โอ้โห 8 ประตูของเบนเซม่านะ 6 ประตูของโรนัลโดครับ อีก 5 ประตูของเบรนาโดซิลวาครับ 4 ของดาวิน แล้วก็เมสซี่ครับ อยู่ที่ 4 ประตูนะ โอ้โห ไป แมตช์นี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับทีมนิดนึง รู้สึกอยากได้ LW เพิ่มนะ เราจะเอาคอเรียคนนี้แทนคอเรียนี่ครับ กองหน้านะ เพราะว่า คอเรียไม่ได้ไปครับ คอเรียมิลาน แล้วผมอยากได้อีกหนึ่งคน ไม่รู้ว่ามีไหมนะ เจ้าหนูกานาโชนะ แมกอลิสเตอร์ ไม่มี อะไรอย่างงี้ จูเลียน อัลวาเรส จริงๆเราก็อยากเอาเข้านะ แต่ เรามีหน้าเป็น ดิบาร่าแล้วครับ โอเค เราขยับเพิ่มแค่ปีกซ้ายนะ ไม่มีกานาโชครับ จริงๆอยากได้กานาโชอีกคนนะ บูเอนเดีย โอเค เราคอเรียเพิ่มเข้ามา ไป นัดสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ สำคัญที่สุดครับ นัดนี้ เมสซี่ครับ เจอกับเพื่อนเก่าครับ หลุยส์ซัวเรส วาลเบเด้ นุนเยส เบนทันคู อาราโฮ โอ้อุรุกวัยก็ไม่ธรรมดาครับ มามืดของรายการนะ ไป final ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ถ้าใครเพิ่งมา ถ้าใครก็เพิ่งมาก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ ช่องเรามีคอน เทนต์มากมาย
Doesn't get any more tension-packed than this.
ครับ ที่ยังให้ ติดตามกันนะ
The 2022 FIFA World Cup Final.
โอ เคครับ ไป ลุยกันเลยครับ อาร์เจนตินาพบกับอุรุกวัย
Well, this is it. No grander occasion in football, and what a perfect venue befitting the unique circumstances.
เสื้อ ฟ้าครับกับเสื้อขาว โอเค
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box to enjoy the spectacle is Stuart Robson.
น่าจะไม่ยาก เท่าไหร่อุ้ยลิซันเอ้ย เมสซี่
An opportunity,
เมสซี่โอ้โหลาตาโร่
and thwarting his opponent in the nick of time.
แตะ มา โอ้ย อุรุกวัยยังช่วยกันดีครับ
The Argentina first team. Lionel Messi starts with Angel Di Maria on the flanks, and leading the line, Lautaro Martinez.
เอ้ย ใจเย็นเพื่อน โอวอลเวดี้ครับ โดนเข้าทั้งตัว
How can they make something happen? Well, nothing comes of it. It looked promising.
เออ
And the throw-in for Argentina.
สกัดสวยครับ
That sort of form here today? I think they can.
The presence of Lionel Messi
เมสซี่ครับให้ลิซันโดเฮ้ยลาตาโร่ไม่ใช่ลิซันโดลิซันโดอีกแล้ว
Well, he's certainly weighed in with his fair share of goals this season, Derek.
ไป โอ้ ลาตาโร่
At times he's been rampant, and he will certainly need to be tightly marked today.
ไม่ทัน นะ อารา โฮดีกว่าครับ
Otherwise, he could get another couple of goals to add to his tally.
ทำได้ดีกว่านะอาราโฮเมื่อกี้
Messi with the corner.
เมสซี่เปิดมาไม่ได้ลุ้นครับ
Is defensively.
อุ้ย โอ้โหอาร์เจนตินา โอ้ โลเซลโซหรือเปล่า จังหวะนี้อาร์เจนตินาครับ
Well, just look at this again.
โอ้มงมา
Great technique, good accuracy, another magnificent
คืน ปัน
That's an excellent goal.
โอ้โห จิวานี่โลเซลโซจริงด้วยครับ2ประตูจาก7นัดนะโอ้โห ยิงให้เราเซอร์ไพรส์ได้ตลอดครับโลเซลโซ1-0
So underway again here, 1-0 the score.
อาร์เจนขึ้นนำก่อนครับ เอาตัดได้อีกแล้วไป
Martinez.
ลิซานโดโดนล้อมจับคืนก่อนเอาดิมาเรีย
And unable to keep possession.
โอ้คอเรอาวอร์มรอแล้วครับดิมาเรีย เอาโอ้โหนึกว่าเพื่อน เห็นสีฟ้า <laughs> โอ้เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนเติมนะขออภัย
What can they do to stop him running at them? Oh, maybe the
อุ้ยเกือบไปครับ
great reflex action.
โอ้เช็คล้ำหน้าไม่ดีกันเองนะอาร์เจนตินาโดนหลุยส์ซัวเรสทักทายไปครับ ไป
And there's the delivery.
อุ้ยยกมา
It's always likely to be the goalkeeper's ball.
ไม่รีบครับ โอ้โห
De Paul.
โยนแบบนี้อันตรายครับ
Messi.
เอาเมสซี่มาร์ติเนส มาร์ติเนส โอ้ยจะ power shot
Defending inside the box. Well, not giving him any breathing room. Applying vigorous pressure.
เมสซี่ ให้ลาตาโร่ลาตาโร่ดึงก่อนครับคืน
Lo Celso.
โลเซลโซมาเมสซี่อุ้ย เมสซี่มุมแคบแคบไป
Poor effort when all was said and done.
โอ้รู้ไวครับอันตรายครับน่ากลัวครับ
Looking sequence. Could be.
อุ้ย
And the keeper more than equal to the task.
ค่อยเล่นเลยครับ อาเจน ออกบอลไป อาคุณน่า
Marcos Acuna.
อาคุณย่าไป
Well, it's been a good last 15 minutes for Argentina.
ดิมาเรียตัดเข้ามา ลาตา โร่
Most of the ball now, and their
ให้เดอปอเดอปอ เห็นเพื่อนไกลๆอุ้ยปาดมาสวยมาก
numerous chances and surely must extend their lead soon.
It's really going so well for them, and
อู้จะให้เมสซี่ครับจังหวะนี้
be able to craft another opportunity. De Arrascaeta. Now with Suarez.
โอ้ยซัวเรสให้ดาวิดนูนเยสโอ้โห
Well, what a stop that was.
ต้องออกแรงเลยครับเอมาริโนโรมาติเนส เรียกมาติเนสก็น่าจะ โอเคแล้วครับ
Can he deliver it with accuracy?
อุ้ย
Well, really, it had to be further away from the keeper.
มา อุ้ย
The electronic board showing one additional minute.
ให้เมสซี่ เมสซี่โอ้โหแต่มาสวยเมสซี่ ยากจริงครับอุรุกวัย เขาแน่นนะ
Lionel Messi.
เมสซี่ โอเคครับจบครึ่งแรก
Is sounded for half-time in this game.
อาร์เจนตินาครับ ขึ้นนำไปก่อน ไป เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนตัวสักหน่อยนะดิมาเรียครับ ให้ คอเรีย เข้ามา มาติเนสเรายังเชื่อใจนายอยู่ครับไป ดิบาร่าบอมรอมาติเนสแล้วครับ พลาดอีกทีนะมาติเนสได้ออกแน่ครับ
Fascinating to see what developments occur in the second half.
โลเซลโซ ไป ปาเลเดส ปาเลเดสอุ้ยจ่ายมาสวยลูกนี้
Marcos Acuna.
คุณย่าได้เปิด
Will the cross work out for
โอ้โห เพื่อเติมไม่ทัน
Correa.
ขอเรียอุ้ยให้เมสซี่เมสซี่เมสซี่หามุมเจอไหม
The supporters think it's on.
เดี๋ยวเปาครับไม่ใช่เมสซี่
Messi.
เมสซี่ขอโอ้โหยืนกันแน่นนะ ขอเรีย
Marcos Acuna.
คุณย่า จะหมุน
Good and fair challenge. This might be the perfect counter-attacking opportunity.
โอ้ดาวิดนูนเยสครับอันตรายครับ ตัดสวยครับอาเจนแก่เพชรออกมาก่อน
Lionel Messi.
เมสซี่ครับพาบอลไป อุ้ยเบาไปหน่อยแต่ยังได้อยู่เพื่อน
Nahuel Molina.
โมดีน่า อุ้ยมาถึง เราตาโลโอ้โห ว่าคุณหน้าเราเหนื่อยนะครับ
It is now a substitution.
ไปไม่เป็นไรครับเมสซี่ ใต้บอลปั่นเข้าไป
Corner courtesy of Lionel Messi.
ยังไม่ได้ลุ้นนะเมสซี่
All that convincing defensively. Lionel Messi.
เมสซี่ อุ้ย คอเรียครับ โอ้โห กองหลังอุรุกวัยนะยืนดูเฉยเลยครับ โอ้โห พลาดกันเองครับอุรุกวัยปล่อยให้จ่ายตัดหลังแบบนั้นครับไม่ดีนะอย่างแน่นอน โกเมส แล้วก็ดิบาล่าครับวินเซนโซต้องพักครับ พาเลเดส น่าจะได้สักหน่อยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนสักนาทีที่80ก็ได้ครับ อุ้ยหลุยส์ซัวเรสออกแล้วครับ อ้าวไม่ใช่ซัวเรส
So back underway with the lead standing at 2-0.
แต่เป็นอีก ซัวเรสหนึ่งครับเป็น ซัวเรสน่าจะเป็นซัวเรสที่เป็นแบ็คนะ ไป อุรุกวัยยังมีคาวานี่อยู่นะครับ
Luis Suarez.
อุ้ยซัวเรสโดนตัด
And a tidy tackle.
เอาสวยครับเมสซี่เมสซี่โดนดึงไม่เป็นไร
Really well
อุ้ยห่างตัวไปหน่อยแต่เมสซี่หู
Superb goalkeeping.
Well, that's such a good save, isn't it?
ยังหาประตูจากนัดชิงไม่ได้นะเมสซี่ เมสซี่ ปั่นเข้ามา
Messi with the corner.
โอ
And the danger's still on.
้
Moving the ball forward with purpose.
อู้ล้ำหรือเปล่า
Take it away.
ไม่เป็นไรครับโดนตัดได้ ตั้งรับแล้วครับ อาเจนตัดสวย เมสซี่ อยู่ทุกที่ในสนามเมสซี่
Opportunity to deliver the cross.
โอ้โห
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
จะจ่ายให้ตัวข้างในนะ สวนมาบ้างครับอุรุกวัยโดนตัด มา อุ้ย
Decisive pass.
ตัดลายมา ดิบาล่า เอากดข้ามเฉยเลย โอ้ไม่เป็นไรครับ3-0ครับโอ้ โห
Restart the game, it's fair to say the gulf in quality between the two sides.
อาร์เจนตินา ครับ เอาจริงเอาจังครับ มาจริงๆครับไม่ได้มาเล่นๆนะ
We're inside the final 5 minutes. My goodness, this has not been close at all.
โอ้ย แน่นจริงๆครับอุรุกวัย สวนมาแล้ว ตัดได้อีก ครับ
They all know their roles as they apply the pressure.
เมสซี่ หาบอลขึ้นมา
Gomez.
โกเมส
Correa.
ขอเรียให้โอ้ยดิบาล่าแบบนี้ โอ้ขาดลอยครับ4-0เป็น football โลกที่ขาดลอยที่สุดแล้วหรือเปล่าใน ช่วงที่ผ่านๆมานะ โอ้โห ให้โอตาเมนดี้เข้ามาแทนโรเมโรหน่อยนะ อุ้ยซัวเรส
Will he be able to trouble them here?
แตะได้ ครับ โอตาเมนดี้
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
น่าจะเป็นอาคุณ น่านะ อาคุณน่าครับ โกเมส
That's very effective, good high pressing.
ดิบาล่า จบ เกมครับโอ้โห
And there goes the final whistle.
อาร์เจนตินาทำได้ครับ
History, Argentina have
โอ้
Best team in the tournament, there's no doubt about
4-0นะโลเซลโซคอเรียได้ดิบาร่าอีก2ประตูครับ โอ้โห เมสซี่ครับเป็นแชมป์จนได้ครับแชมป์โลกที่ เมสซี่รอคอยนะ ราชามีบัลลังก์แล้วครับ โอ้โห ไป ลีโอเนลเมสซี่ครับ
Argentina, world champions.
โอ้โห เรียบร้อยนะถ้วยบอลโลกเป็นของอาร์เจนตินาครับ
They did it in 1978 and 1986. They've done it again in 2022, Stuart.
Well, this is the pinnacle of any footballer's career.
โอเคครับซีรีส์บอลโลกครับน่าจะจบเพียงเท่านี้นะต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยครับต้องสวัสดีทุกคนที่มาติดตามใหม่นะเรายังมี Manager Mode ครับ Super League ครับ ผมอาจจะทำ FM เพิ่มด้วยนะต้องดูโอกาสครับว่าจะ
Do to stop him.
ว่างทำหรือเปล่านะ FM 23 ครับ ถ้าใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์บอกได้ครับถ้าใครอยากดู FM หรือสาย FM ยังไง สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์บอลโลกของเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ